โอ้ ยกทัพ ภาพ อ้อ ฮือฮ่าเฮือ โอ้ ข้าคือวายร้ายร้ายร้าย ไปเลยเจ้าออก พาม เฮือ อ้าว งอ ดวงตาแห่งเซารอน <laughs> Astral Crown สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับ Noriko Channel กับนัท Noriko นะคะ และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Astral Crown นะคะ เกมมือถือจากค่าย Winner นะคะ เกมนี้เป็นเกมแนว MMORPG ซะด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างทดสอบนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้นัทจะเอามารีวิวให้เพื่อนดูกันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นมาพร้อมกันกับนัทกันเลยค่ะ กับเกม Astral Crown ตำนานแห่งดวงดาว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  มา เริ่มที่เซิร์ฟเวอร์ 1มาถึงก็นะเจอตัวละครสุดหล่อเลยนะคะ ตัว Warrior ค่ะ ก็ด้านขวามือจะบอกด้วยนะว่ามีอาชีพที่พัฒนาได้เป็นอะไรบ้าง ดูสิ จ้า งอ เป็น Paladin นะคะ ต่อมา Assassin ฟริง มีดูคลิปด้วยนะ แต่เราจะไม่ดู เขิน ต่อมา Gunslinger เกอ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  และ Mage นั่นเอง มีทั้งหมด 4 อาชีพนะคะ โดยรวมแต่ว่าเราจะเล่น 2 ตัวข้างล่างเป็นผู้หญิงนะ แต่ 2 ตัวข้างบนเป็นผู้ชาย งั้นเราลองเล่นตัวผู้ชายเผื่อมันจะสามารถเปลี่ยนเป็นผู้หญิงได้ นะคะ เอาล่ะ Warrior สร้างตัวละคร อันน่า เป็นผู้หญิงได้ด้วยจริงๆนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ย แล้วคือชุดสีขาวเหมือนอาซึนะเลยเหอะ คือแบบ เอาผมสีขาว ไม่อาซึนะผมสีออกเหลืองๆ อ่ะ สีเหลืองก็ได้ ป้าบ มีเปลี่ยนสีผมใบหน้าสีตาแล้วก็ทรงผมได้นะคะ สีตาตาแดง ตาเหลือง ตาฟ้าก็ได้มา แล้วก็ตั้งชื่อกันเลย เรียบร้อย ไปเลย ยืนยันการสร้างตัวละคร ไปจ้า จงกลายเป็นเถ้าถ่านไปเถอะเจ้าพวกสวะ Immortal King Malthus นะคะ ขอให้วิญญาณของเจ้าไปสู่สุคติ สาธุ Holy Queen Diane นะคะ น่ารำคาญจัดการแม่งเลย Dragon King Burton นะคะ ให้ลมนำพาพวกเจ้าไปเถอะ Princess Dona ตายซะ เฮ้อเรามาแล้ว ข้าคือ แม่สาวหมัดเมา เอื้อบิว ดูนี่ ปิ้ง แอะ ดวงตาแห่งเซารอน ฮิฮิข้าคือ Little Emma นะจ๊ะ จะมาสอนท่านเอง เอาเป็นว่าตรงเนี้ยคือ quest โอเค quest ก็ quest อุตะ ป้ากดรับ quest กดยืนยัน เจ้าต้องมาปราบนะคะ สถานการณ์ค่อนข้างรุนแรงเลวร้ายมากเลย ได้เลยท่าน คิดว่าข้ากลัวหรอ กำจัด Spirit Master นะ อู้มาปุ๊บก็ auto ได้เลยนะ งอ ผลงานไม่เลวแน่ ปะ ต่อ ปัดโทเวลเป็นเวล2เลยนะ ค่อนข้างเร็วทีเดียว ต่อ ไปจ้า ตุงดิง ตุงดิง ฮ่าฮ่า ข้าจะหยุดยั้งเจ้าเอง ไปไปไป ตีสิลูกตี เออ ไปไปตี เอาไป กด auto ให้เขาตีไป อู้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  ดีจังเลย มี guardian คอยสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเจ้าด้วย เรียก guardian ได้ด้วยนะคะ เอาแล้วจะไปไหนล่ะน่ะ มานี่กด auto มา เออ กาโล ชนะกาโล กาโล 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 น้ำมันกาโว พาม <laughs> อุ๊ เจ้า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 
追来了吗？
วาครามนะคะอ่านชื่อไม่ทันมัวแต่ตื่นเต้นกับความหล่อ ข้ามาแล้ว
有破绽。
มีพิรุธ What พระเจ้าถึงตัวข้าจะเล็กแต่ข้าโดดสูงไม่เบา จริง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 
休想得逞！
อย่าคิด ข้าช่วยเอง ฮ่าเฮฮ่าเฮฮ่า <laughs> จ้า เชอะ ตายซะ ฮึฮะฮึฮึอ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 ึ เจ็บเหลือเกิน ข้าบาดเจ็บ ตูม โทษถัง บัดซบ
竟然会败在这种地方！
แพ้แบบนี้ไม่ได้ ในที่สุด อ้าวข้ารอดเฉยก็เป็นแมงป่องผู้พิทักษ์คือ รายงานภารกิจเรียบร้อย ต่อมามีอาณาจักรให้เลือกด้วยนะโห แนะนำอาณาจักรทางเหนือไปทางเหนือก็ได้ไป เข้าร่วม ป้าบยืนยันติดตาม Immortal King จ้ะเราไปทางเหนือ
息了魔灾后，人们都互相扶持着，
เมื่อสยบเพลิงอสูรได้แล้วเหล่าชาวบ้านก็ฟื้นฟูเมือง
让生活重回正轨。身为战争英雄的你，
ในฐานะฮีโร่แห่งสงครามท่านเป็นกุญแจสำคัญแห่งความแข็งแกร่งของเมืองเลยทีเดียวเชียว
更是国家强盛的关键。欢迎加入无畏的勇者，这就是你的国家。
นั่นนี่คือเมืองของท่านนะ ไปเราตาม quest หลักกันก่อน นายท่านยินดีด้วยเจ้าเป็นสมาชิกแห่งซานเอ็มไพร์แล้วจ้า เฮ้ โหในเมืองนะมีแบบเขาเรียกอะไรตำแหน่งหลายๆตำแหน่งเลยนะมีทั้งอาร์ชอนมีทั้ง Grand Duke Count Knight Head Princess Chief of Staff นะคะ Cardinal แล้วก็ Parliamentary นะคะ Clerk เยอะแยะไปหมดเลย แต่เราก็ยังจะไปทำ quest หลักกันต่อ พาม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  เดินไปจ้า อยู่กับคุณรูบิน อ๋อ ใส่ชุดปาบ เขาบอกว่าให้หากล่องนะ คือแบบเกมนี้ค่อนข้างสบายนะ มีระบบ auto คือ quest แบบไวมากอะแทบไม่ต้องทำอะไรเองเลย หานั่นปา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 ก็เสร็จนะคะ ส่วนกันนายหล่ออีกแล้ว <laughs> ใจสั่น ต่อมา มี quest อะไรอีก นายท่าน ยศคือสัญลักษณ์ของฐานะนะ ยศ Soldier Recruit นะคะ โอเค เราหลังจากทำภารกิจสำเร็จเนี่ย ก็สามารถมีได้รับค่าไปจากเหมือนกับว่าเราสู้รบเสร็จนะ เขาก็แบบให้เงินเรา อ๋อ ค่าพลังเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะ โอเค กดรับ มีเงินเดือนด้วย เยี่ยม ไปจ้า ไปต่อ จึก ต่อสิจ๊ะ พูด ไป ไปเลย คือแบบถ้าเพื่อนๆเห็นนะ จะเห็นว่าตัวละครมีความแบบตัวกระต๊อกหนึ่งอะแล้วมันน่ารักอะแล้วแบบภาพสวยนะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนแรกที่เข้าเกมมาเนี่ย default ของเขาจะไม่ใช่ภาพสวยแบบนี้ ต้องเข้าไปตั้งค่ากันก่อนเด้อ อ๋อ สามารถกดหยุดนะ quest ด้วยการกดที่ quest ซ้ำอีกรอบหนึ่งได้นั่นเอง โอเค ยังคงเดินหาอยู่นะ Support West Search นะ ใครวะ คุยกับผู้ใดนี่ เดินไป เดินไปเดินมาหาเจอไหมเนี่ย ชนะ Fly Lion นะ สิงโตบินเหรอ Fly Lion ป้าบ มันไม่เหมือนสิงโตอะมันเหมือนกับ เหมือน <laughs> ค้างคาว หน้าหนู <laughs> มีปีก ต่อยแม่งเลย จ้ว อื้อ แค่เนี้ยเหรอ โอ้มาอีกว่ะ อ้าว เอ้ย สิงโตไม่ใช่หมา <laughs> สิงโตไม่ใช่หมา เอาล่ะนายท่าน ใช้ Extreme Esoteric นะ คืออะไร ปาก โอ้ ใช้ นี่ จ้ะ เสร็จแล้ว ง่ายจุง เพิ่งจะมาตอนจบพอคุณเอ้ย
趁现在进行下一步。
มีคนร้ายนะจะฉวยโอกาสในช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่รู้ คือ quest ก็แค่ตีมอนส่ง quest รับ quest ตีมอนส่ง quest รับ quest รับรางวัล คือง่ายมาก อู้อู้อู้มีแอบกระตุกเล็กน้อย ยืนยัน ไป เราไปชนะท้าอีกแล้ว อู้พลังเพิ่มขึ้นนะ 169 หน่วย
会混沌的力量啊！
พลังแห่งความชั่วร้ายนั้นจงแสดงพลังออกมาซะ
请显现于此吧！你在做什么？城中的骚动都是你搞的吗？
เจ้าแม่งทำให้เมืองวุ่นวายกันไปใหญ่แล้วนะ
来的还真晚呢，一群蠢货！
สายไปแล้วว่าพวกไอ้พวกสวะ ฮะ มาสู้กับข้านี่ ข้าเป็นผู้หญิง ไปจ้า สู้กับทัศใช่ไหม นี่เนี่ย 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 แค่เนี้ยเหรอ โทษทาง อุ้ย มันเรียกพวกมา ต่อ ต่อจ้า ต่อ ชนะแล้วอีกแล้วเหรอ เร็วจังอ่ะ โอ้ ได้รางวัล อะไรก็ไม่รู้ เพียบเลย damage เพิ่มขึ้นอีก 1,100 หน่วยนะ สุดตีน สุกยักไปเลยลวกเพี้ย ต่อไปเราจะไปหาคุณนูต นอต นูต ช่างแม่ง <laughs> อยู่ไหน นายนูต นายนอต เฮ้ย ชน วาร์ปเข้ามาแล้วจ้า เฮ้ย วุ่นวายจริงๆเลย แถวตรง ตุ้มตะรุมตุ้มตุ้ม หืม อื้อหือ สงครามขนาดย่อม Infinity War หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ป้า สามารถกดคลิกข้ามเนื้อเรื่องได้ที่มุมขวานะ แต่ว่านัดไม่ข้าม <laughs> เพราะว่านัดกำลังอิน ต่อมาพูดกับคุณจอร์จ แล้วไปพูดกับ <laughs> คุณวัตเลอร์ เย่ <laughs> แล้วก็รายงานภารกิจกับคุณนอตค่ะ โอเค บาป ยืนยันกดใส่ ไง โอเค ไปพูดกับ เมตตวะ โอ้ หยุดก่อนนะท่าน อาชานายท่าน เราอันธพาลพวกนี้มาแล้วเรามาเพิ่มความสามารถของท่านกันเถอะ skill up level ไปเลย ย่า up แล้วเรียบร้อย โห ไงล่ะ up ปุ๊บก็ตีแม่งเลย ให้เห็นถึงอิทธิฤทธิ์ฤทธิ์เดชของเรา ป้าบ รายงานกับคุณเมทวะสิคะ ไปค่ะ ไป เรียบร้อย อ่ะหยุดก่อนนะ เอาล่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินสำรวจเมืองกันไปเรื่อยๆก่อนไหม ไม่ ทำ quest มาตั้งเยอะแยะเหนื่อยนะ ขอพักบ้าง ไง ดูสิคะ คือเมืองมีความสวยมาก ตัวละครก็แบบตัวกระจอกหนึ่งน่ารัก มีความแบบแฟนตาซีหน่อยๆ เอ้ยไม่หน่อยสิ แฟนตาซีมากนะคะ แล้วก็มีภาพเนี่ยค่อนข้างเหมือนแบบตัวละครญี่ปุ่นนะ ตัวแบบเล็กๆ จิบิจิบิประมาณนี้นะคะ เอาละเรามาดูที่ UI ส่วนต่างๆกันบ้างดีฝ่านะคะ เริ่มต้นจากด้านบนค่ะ กระเป๋าก็จะมีแสดงชุดนะที่ใส่อยู่มีอุปกรณ์นี่อันนี้ไม่ได้ใส่ชุดกดสวมใส่ปาก ตรงนี้มี โอเค พลังอาวุธเพิ่มขึ้น พลังต่อสู้เพิ่มขึ้น มีอุปกรณ์นะ มีวัสดุ แล้วก็มีอื่นๆนะจ๊ะ โอเค มีแฟชั่นด้วยตรงนี้ แต่เราไม่มีวัตถุดิบอะเราจนนะคะ ตรงนี้ก็มี skill อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ ก็มีการ up level skill ตรงนี้นั่นเอง ต่อมาสำรวจ สำรวจตรงนี้ก็คือพวก เหมือน achievement พวกมารับรางวัลประมาณนี้ กดรับป้าบ แบบนี้นะจ๊ะ ใครรับอะไรเสร็จแล้ว ทำอะไรเสร็จแล้วก็มากดรับตรงนี้ได้เลย ป้าบ เรียบร้อย ต่อมา คือ โอ้โห คือเยอะมากนะ นอกจากตรงกระเป๋า โทษค่ะ ขอย้อนกลับไปนิดนึง ตรงกระเป๋าแล้วตรงแฟชั่น ข้างขวามีอัปเกรดอีก มีอัพขั้น มีพรสวรรค์ มีแบ็คคอ มีพาหนะนะคะ ตรงสำรวจก็จะมีผลิตยา สืบข้อมูล เดินเรือ ภารกิจดนตรี guild war แล้วก็ผนึกเวทนะคะ คือแบบยังจางอยู่ มันยังจืดจาง เรายังไม่ปลดล็อกเลเวลหรือเปล่า เราเลยไม่เห็นนะคะ ต่อมาด้านล่าง guardian เรียนรู้ใหม่หรือไม่ อ่ะ คืออะไรเหรอ นี่คือรายชื่อของ guardian ตอนนี้ชื่อเฟรย่า กดอัปเกรดได้นะคะ โอเค ใช้อันนี้ให้เขาเหรอ กดยืนยัน งอ เหมือนมีแบบพูดประจำตัวด้วยแฮะ เออ เจ๋งว่ะ อ๋อ หยุด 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 กดผิด หยุดก่อน หยุดก่อนนาย หยุด หยุด บอกให้หยุดไง หยุดสิ บอกให้หยุด ฮัลโหล มูฟก่อน มูฟ โอ้ มีการดีเลย์เล็กน้อยนะ โอเค ตรงต่อมานะ มีจัดทีมด้วย สามารถจัดทีมได้ตรงนี้นะคะ อาจจะแบบไปสู้บอสหรือเปล่า ตรงนี้มีกิลด์ด้วยนะคะ มีเพื่อน มี achievement พวกฉายา โอ้ มีฉายาตรงนี้ด้วยแฮะ โอ้ดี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  โบนัสความสามารถฉายา พอมีฉายาก็จะมีโบนัสต่างๆตามมานั่นเอง ต่อมาอันดับ โอ้โห ป๊าด อย่างเร็วนะ แป๊บแป๊บปากันไปเวล 40 โคตรโหดเลย ต่อมาเช็คชื่อค่ะ อ๋อ ก็คือ Daily Login นั่นแหละ ก็มากดรับรางวัลตรงนี้นะจ๊ะ โอ้ กิจกรรมค่ะ มีเยอะมากเลยนะ วันศุกร์มีบอสโซนตอน2ทุ่ม ไข่มังกรตอนเที่ยงคืนเหรอ 00 น่าจะใช่นะ Fallen Hero ตอน4ทุ่ม แล้ว Fallen Hero อีกรอบหนึ่งตอน4ทุ่มเหมือนกันนะคะ ส่วนวันเสาร์ก็จะมีนั่นนี่นู่น วันอาทิตย์ ใครอยากรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรที่แบบเป็นรอบเวลาก็มาดูตรงนี้ละกัน โอ้โห เยอะไปหมดนะจ๊ะ หมดละ ต่อมามุม ตรงกลางๆจอมันจะมีแพ็คสุดคุ้มเติมเงินครั้งแรกอะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นพวกเติมเงิน เราไม่เติมไง เราใส่ฟรี แล้วก็ไม่เปิดนะคะ ต่อมาเรื่องของโบนัสค่ะ อะไรวะ อ๋อ ออนไลน์สะสม อ๋อ มีโบนัสออนไลน์ด้วยแฮะ ออนไลน์เวลานะจ๊ะ กดรับตรงนี้นะ มีเติมเงิน มีโกดังสมบัติ อะไรวะเนี่ย เยอะไปหมด เหมือนสุ่ม เหมือนกด random สุ่มของอะค่ะ แต่ว่าใช้เหมือนเป็นเมสคริสตัล สีลุ้งนะ มากดสุ่มตรงนี้ ต่อมาร้านค้าค่ะ จะมี โอ้โห ไอเทมสะดวกซื้อมี อ้าย เหมือนคิริโตะเลยอะ ตื่นเต้น เหมือนคิริโตะนะ ตกใจเล็กน้อย ตรงนี้ยังไม่เปิดนะ ต้องรอเวล 19 มีกาชาแฟชั่น อู้ ชุดน่ารักจัง มีร้าน VIP มีร้านทรัพยากร โอ้โห เยอะไปหมด ต่อมาจดหมายค่ะ กดรับค่ะ ทีมงานให้มาแล้วก็กดรับนะคะ ต่อมาอันนี้คือ อ๋อ กด เปิดปิดนั่นเอง ตามนั้น ตรงนี้มีแผนที่บอกด้วยนะคะ ว่าเราอยู่ตรงไหนของแผนที่ แจ่มแจ่มแจ่ม ต่อมาเมือง งอ ตรงนี้นะ เงื่อนไขการเปิดคือเลเวล 8 นะคะ ซึ่งเราเพิ่งจะเลเวล 6 เลเวล 7 สิ เลเวล 7 เองนะคะ ยศก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือมากดรับได้ตรงนี้ หลังจากที่ทำภารกิจอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปาบ รวย อู้ฟู่ ต่อมาข้อมูลประเทศก็อย่างที่เข้าไปเห็นนะ จะมีรายชื่อของ ตำแหน่งในเมืองต่างๆ อยู่ตรงนี้ ตามนั้น ไง เยอะไปหมดนะ ค่อนข้างเหนื่อยหายใจไม่ทัน เอาล่ะ อึบ อึบ อะหมุน เราจะมา จบกันตรงนี้ดีฝ่านะ <laughs> คนเยอะดีนะ เอาล่ะ ก็จบนะกับการรีวิวเบื้องต้นนะ กับเกม Astral Crown นะ เกมแนว MMORPG นะ จากค่าย Winner ความประทับใจแรกเลยคือภาพกราฟิกที่สวยและมีความน่ารักแบบ แฟนตาซีตัวเล็กๆ แบบชิบิหน่อยๆ คือชอบนะคะ ส่วนเรื่องเกมเนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายคือตาม quest ไปเรื่อยๆนะ กดรับ quest ส่ง quest ได้รับรางวัล รับ quest ส่ง quest ได้รับรางวัล แค่นี้คือง่ายมากนะคะ ยังมีในเรื่องของทีมอีก ซึ่ง ยังเลเวลน้อยอยู่นะ ยังไม่เคยแบบไปจับทีมกับใครแล้วก็ไปลงสู้สักเท่าไหร่นะ ก็อาจจะต้องปลดล็อกตามเลเวลไปเรื่อยๆก่อนละกันนะคะสำหรับใครที่เห็นภาพกราฟิกนี้แล้วเนี่ย อาจจะคุ้นเคยเพราะว่าเป็นผู้พัฒนาเดียวกับ Astral Realm นะ ซึ่งเป็นคลิปแรกเลยของ Noriko Channel นะ ที่แคสเกมนะคะ ถ้าไงลองกลับไปดูนะคะ เกมแรกของ Noriko Channel นะคะ เอาล่ะ ก็เนาะตามนี้ ใครที่อยากเล่นหรือใครที่เล่นแล้วนะ แล้วแบบมีความสนุกสนานหรืออยากจะเล่นด้วยกันหรือยังไงก็เมนไว้ที่ด้านล่างของคลิปนะ เมนไว้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยเดี๋ยวนัทมาอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ และใครที่อยากเล่นเดี๋ยวยังไงนัทจะแปะลิงก์ DOWNLOAD ไว้ด้านล่างของคลิปเช่นเดิมนะจ๊ะ โอเค เอาละค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้นัทด้วยนะคะ สนับสนุน Noriko Channel กด Subscribe Noriko Channel ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นติดตามกันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วนะ See ya bye bye จ้า